สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมาอ่านนิทานชาดกให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้เสนอเรื่องมัจฉชาดก หรือกามตัณหาทำปลาหน้ามืด เหตุที่ตรัสชาดก มัจฉชาดก ทรงปรารภพระภิกษุที่อยากจะสึกเพราะคิดถึงภรรยาเก่า เรื่องมีอยู่ว่าในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี ที่แม่น้ำใกล้ชานเมืองมีปลาตัวหนึ่ง มันเติบโตเป็นหนุ่มใหญ่ แต่ยังไม่มีคู่ไว้เชยชิดเสน่หาเลย วันหนึ่ง มันจึงว่ายออกจากที่อยู่ของมัน เพื่อเสาะแสวงหาปลาสาวมาเป็นคู่สักตัว มันว่ายน้ำมาไกลจนกระทั่งเข้าเขตปลาพวกอื่น ก็พอดีได้พบนางปลาตัวหนึ่ง เป็นที่ต้องใจของมันยิ่งนัก มันจึงเข้าไปเกี้ยวพาราสี ปลาทั้งสองว่ายน้ำจูจีอีอ๋อกันอย่างดื่มด่ำชุ่มฉ่ำใจ ปลาสาวว่ายนำหน้า ส่วนปลาหนุ่มว่ายตามหลัง บางครั้งก็เข้าชิดเกาะเกี่ยวกัน บางครั้งก็ออกห่างโลดไล่กันไปมาอย่างสนุกสนาน ขณะที่ปลาสาวว่ายนำหน้ามาถึงตอนหนึ่ง นางได้กลิ่นแหของชาวประมงจึงหวนกลับ ส่วนปลาหนุ่มกำลังเต็มตื้นด้วยความเสน่หา เห็นดังนั้นก็นึกว่าปลาสาวคงแซงว่ายกลับให้ตัววิ่งไล่ จึงถลันเข้าไปในท้องแหโดยไม่รู้ตัว ฝ่ายชาวประมงเห็นปลาตัวใหญ่ติดแหเข้าก็ดีใจ ยกแหขึ้นมาวางบนหาดทราย จัดแจงเตรียมก่อไฟจะย่างปลากิน เจ้าปลาหนุ่มเห็นว่าตัวเองไม่รอดแน่ จึงคร่ำครวญขึ้นมาว่า โธ่เอ๋ย เวรกรรมอะไรของเราก็ไม่รู้ เพิ่งจะมีคู่กับเขา กลับต้องมาตาย น้องรักของพี่ จะรู้หรือเปล่าว่าพี่ติดแหอยู่ เจ้าคงไม่คิดว่าพี่หนีไปติดหญิงอื่นหรอกนะ น้องปลาอย่าเข้าใจพี่ผิดเลย ขณะนั้นปุโรหิตของเมืองพาราณสี เดินมาที่ท่าน้ำพอดี ปุโรหิตท่านนี้เป็นผู้รู้ภาษาสัตว์ ดังนั้นเมื่อได้ยินเสียงปลาหนุ่มคร่ำครวญจึงคิดว่า เจ้าปลาตัวนี้กำลังหน้ามืดตามัว ตกอยู่ในอำนาจเสน่หา ถ้าตายไปตอนนี้มันต้องตกนรกเป็นแน่ ทางที่ดีเราควรจะช่วยมันไว้เอาบุญ ดังนั้นเขาจึงไปขอซื้อปลาหนุ่มกับชาวประมง อ้าวท่านปุโรหิตนั่นเอง ท่านอยากได้ปลาตัวไหน ท่านเอาไปได้เลย ชาวประมงรู้จักปุโรหิตอย่างดี จึงให้ปลาฟรีๆ ถ้าอย่างนั้นเราขอปลาใหญ่ตัวเนี้ยตัวเดียวก็แล้วกัน ปุโรหิตบอก ได้ครับ เอาไปเลยเถอะท่าน ขอบใจมากนะ ปุโรหิตกล่าวขอบอกขอบใจ แล้วนำปลาหนุ่มมาที่ท่าน้ำ พร้อมกับพูดว่า เจ้าปลาเอ๋ย นี่ถ้าเราไม่ได้พบกัน เจ้าต้องตายแล้วตกนรกเป็นแน่ เอาละ นับจากวันนี้ไป อย่าตกอยู่ในอำนาจกิเลสเลย เดี๋ยวจะถูกลากขึ้นมาฆ่าอีก เชื่อข้าเถอะ เมื่อสั่งสอนเสร็จก็ปล่อยปลาลงน้ำไป ข้อคิดจากชาดก มัจฉชาดก การปล่อยใจให้อยู่ในห้วงเสน่หาจนเกินขอบเขต มักจะทำให้ลืมตัว ลืมนึกถึงอันตรายทั้งหมด และสุดท้ายก็จะหลงเข้าไปสู่เงื้อมือของศัตรูโดยไม่รู้ตัว ประชุมชาดก นางปลาได้เกิดเป็นภรรยาเก่าของพระที่อยากจะสึก ปลาหนุ่มได้เกิดเป็นภิกษุผู้อยากจะสึก ปุโรหิตได้เกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูอ้ออ่านนิทานเรื่องนี้จาก แฮปปี้นิทาน ดอท คอม ต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ค่ะ